สวัสดีครับพบกับผมหมอยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับดวงในครึ่งเดือนหลังของมกราคมพุทธศักราช 2568 นี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับโดยปอคร่าวๆนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซี 3 สำรับเช่น เดิมนะครับ ดวงตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มกราคมนะครับ เป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับที่เป็นชาวราศีพฤษภนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานะครับหมอยนก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้คำพยากรณ์ที่ดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้มาเกิดความสำเร็จขึ้นจริงสมหวังสมปรารถนาสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมนะครับถึงวันที่ 14 มิถุนายนซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็มาดูกันนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับในครึ่งเดือนหลังมกราคมนี้นะครับว่าจะเป็นไป ในรูปแบบใดนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา นะครับจะสื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีนะครับให้พอได้อ่านใน แนวทางใดนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ Temperance นะครับขึ้นมา แล้วก็7ดาบนะครับ แล้วก็ The Tower แล้วก็ ราชินีถือถ้วยนะครับ แล้วก็ราชาถือไม้เท้า แล้วก็6ถ้วยนะครับ แล้วก็ เด็กถือเหรียญ แล้วก็10ไม้เท้านะครับ แล้วก็ เหรียญที่9นะครับ The Emperor นะครับขอไปครับ The Empress นะครับไม่ใช่ The Emperor The Empress บ่งบอกถึงความสำเร็จความมั่นคงความรุ่งเรืองที่ดีกว่าที่ผ่านมานะครับ The Empress ขึ้นมาในเรือนที่9เรือนของสุภะนะครับซึ่งเกิดจากการที่ท่านนั้นทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับปรับสมดุลในสภาวะต่างๆนะครับให้ไปสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีกับการบริหารการจัดการนะครับไปแต่สำรับนะครับ ราชาถือดาบนะครับซึ่งบ่งบอกถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่มีความยุ่งยากอะไรก็ตามนะครับที่ส่งผลให้ ชาวราศีพฤษภนั้นนะครับจัดการกับปัญหาต่างๆได้ราบรื่นในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นปัญหายากแค่ไหนก็ตามนะครับแล้วก็บริหารไปสู่ความสำเร็จความเติบโตนะครับเกิดความมีลาภะมีโชคมีลาภนะครับในเรือนที่11เรือนของลาภะนะครับบ่งบอกถึงความ สำเร็จที่ได้เฉลิมฉลองด้วยความสุขความเบิกบานที่จะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งความเป็นเสถียรแม้จะอยู่ในเรือนของความ วินาศก็ตามนะครับก็มีสี่เหรียญนะครับที่จะมีความมั่นคงที่จะดึงดูดในเรื่องผลประโยชน์ผลได้รับรายได้เข้ามานะครับและก็ในบทสรุปนะครับ6ไม้เท้าคือเส้นทางแห่งชัยชนะของความสำเร็จที่มีเข้ามา ให้กับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับไพ่ใบแรกบ่งบอกถึง Temperance นะครับความสำเร็จที่มีความสมดุลอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ ซึ่งส่งผลมาจากที่บางทีที่ผ่านมานะครับชาว ราศีพฤษภแต่ก่อนหน้านี้นะครับสภาวะอะไรก็ตาม ที่มีให้ มีการชะลอตัวชักช้าหรือว่ามีการที่ไม่มีพุ่งตัวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมีอะไรที่ละล้าละลังนะครับ เจ็ดดาบนะครับทำให้ไม่ได้พุ่งตัวไปสู่ความเติบโตสำเร็จอย่างที่ควรที่ผ่านมานะครับสถานการณ์นั้นจะมีการพลิกผันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเกิดขึ้นนะครับหรือ Tower นะครับที่สังคมจะมาเอื้ออำนวยประโยชน์นะครับแบบสายฟ้าแลบมาช่วยค้ำชูสนับสนุนนะครับให้การบริหารจัดการของชาวราศีพฤษภนั้นไปสู่ความสำเร็จกับการบริหารอย่างมีคุณภาพนะครับการร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรก็ตามนะครับราชาถือไม้เท้านะครับ ที่บริหารจัดการการงานธุรกิจได้รับแรงร่วมแรงร่วมมือร่วมใจของ ลูกน้องบริวารต่างๆนะครับก็มาเกื้อหนุนนะครับทำให้การงานธุรกิจนั้นสู่ความสำเร็จเป็นที่พึงพอใจไม่ว่าจะทำอยู่กับบ้านหรือทำร่วม ในที่แหล่งองค์กรมากมายก็ตามนะครับได้รับแรงสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้ไปสู่ความสำเร็จสิ่งที่น่าจะเป็น ที่ผ่านมานั่นเองเป็นอดีตศัตรูอยู่กับไอ้กับชาวราศีพฤษภก็คืออานที่ยังค้างอยู่ที่ดำเนินไม่เสร็จเพราะว่าอยู่ในเรือนของ อรินะครับที่ทรงอาจตรงกับ7ดาบที่อาจจะเป็นงานเก่าๆที่อาจจะมีอุปสรรคปัญหานะครับที่เดินตัวไม่ค่อยเต็มที่แล้วก็มีค้างอยู่นะครับก็จะได้นำมาในเรื่องของการที่จะปัดฝุ่นนะครับในการที่จะสานต่อให้เดินหน้าอย่างรวดเร็วและก็สู่ความสำเร็จยกระดับของความเติบโตบางสถานการณ์นะครับของชาวราศีพฤษภก่อนหน้านี้มีการคิดวางแผนอะไรเอาไว้นะครับแต่ด้วยอาจจะติดในเรื่องของหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ยังไม่ได้ดำเนินการมีการรอมีการ รอโอกาสรอจังหวะอะไรอยู่นะครับที่ผ่านมาก็มีโอกาสนะครับในช่วงดังกล่าวนี้จะมีนำมานะครับมาสะสาง ที่จะดำเนินการยกระดับความเติบโตต่อไปให้เห็นเป็นจริงเป็นรูปธรรมขึ้นเข้ามานะครับก็ทำให้เกิดความสำเร็จนะครับก็ช่วงนี้จะมีทำให้มีออเดอร์มากมายการใช้บริการอะไรต่างๆก็เยอะนะครับเรียกว่างานล้นมือนะครับช่วงนี้ท่านแทบจะไม่หวัดไม่ไหวก็ได้บางคนอาจจะเหนื่อยพอสมควรนะครับที่รับกับงานหนักที่งานเยอะต้องลุยนะครับแต่ส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับในเรือนที่9 The Empress นะครับความสำเร็จนี้เกิดจากความสมดุลนะครับที่ท่านทุ่มเทปรับสมดุลใหม่ในเรื่องของการงานอะไรที่มีการชักช้าชะลอตัวแล้วก็ส่งผลให้เกิดความสำเร็จมั่นคงที่จะดึงดูดผลประโยชน์รายได้รายรับเข้ามามั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่เกิดจากอย่างที่กล่าวนะครับไพ่ไทยสำรัฐท่านได้แก้ปัญหาต่างๆนะครับที่ยุ่งยากอะไรก็ตามนะครับอย่างที่กล่าวมานะครับแล้วก็ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็มีความเป็นเสถียรมั่นคงในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับกับเส้นทางแห่งชัยชนะ นั่นเองนะครับ หมายเท้านะครับแม้จะดูไปถ้าสำหรับใบต่อมานะครับ ราชาเดอะซันนะครับที่บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในความสำเร็จนะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์10เหรียญนะครับและจะดูไพ่ต่อไปก็ดูนะครับ The Magician นะครับที่ท่านมีความรู้ความสามารถเป็นนักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในทิศทางที่ดีนะครับนักเล่นแร่แปรธาตุที่ดีนะครับที่สร้างโอกาสดีๆนะครับแม้แต่ The Emperor นะครับที่จะมีในเรื่องของความสำเร็จความมั่นคงกับการดูไพ่ที่สำรับต่อไปก็บ่งบอกถึงไพ่ที่ดีๆที่ให้เกิดกับชาวราศีพฤษภนะครับที่จะมีเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับก็บ่งบอกถึงความสำเร็จและก็สมดุลความสำเร็จนี้ก็จะมีความมั่นคง อย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่าทั้งปีก็ได้นะครับที่ส่งผลนะครับ DM Place ขึ้นมานะครับ ดาว 12 ดวงที่มงกุฎถึงบ่งบอกถึงใน1ปีนะครับมี 12 เดือน ก็บ่งบอกถึงความมั่นคงระยะยาวนั่นเองตลอดทั้งปีที่จะกอบโกยในเรื่องผลประโยชน์ผลกำไรผล รายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของความสำเร็จนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงจากอะไรที่ชักช้าชะลอตัวอะไรที่ยังค้างๆอยู่ก่อนหน้านี้นะครับนำมาปัดฝุ่นแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็ดำเนินการต่อไปสู่เส้นทางของชัยชนะนะครับและก็ได้รับการสนับสนุนตลอดเส้นทางของความเติบโตนี้นะครับได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูล นะให้สู่ความเติบโตอย่างมั่นคงทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับจาก ราศีพฤษภนะครับว่าการเงินจะเป็นในรูปแบบใดจะต้องรู้อะไรต้องระมัดระวังด้วยหรือเปล่านะครับกับการเปิดไพ่หลักๆ5ใบนะครับแล้วก็ผนวกกับ ไพ่ไทยสำรับด้วยนะครับโดฟูนะครับ งานรายได้รายรับส่วนมากบางท่านนะครับก็จะมาจากรายได้จากงานอิสระงานฟรีแลนซ์นะครับ แต่ก็การใช้จ่ายก็ท่านตากว่าท่านก่อนหน้านี้นะครับเป็นผู้ที่เป็น The Fool มีการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะครับก็จะมีการระมัดระวังด้วยรอบคอบมากยิ่งขึ้นในการที่จะดูแลด้วยความเป็น ราชินีถือดาบนะครับเพื่อที่จะควบคุมการเงินนั้นให้มีความปลอดภัยมีระบบด้วยความใส่ใจด้วยความดูแลนะครับเพื่อตัดจบอะไรต่างๆที่ทำให้เป็นปัญหาทางการเงินด้วยความใส่ใจนะครับทั้ง อัศวินถือถ้วยแล้วก็10ดาบนะครับที่จะตัดจบปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการแก้ไขปัญหาที่จุกจิกต่างๆทางการเงินรายจ่ายที่ ไม่ ตอบผลประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับเป็นการตัดจบแล้วก็บริหารการเงินให้สู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับไปไทยสำรับกับ The Emperor นะครับการเงินที่จะมีความมั่นคง หลังจากที่แก้ไขนะครับตัดรายจ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยไม่เป็นประโยชน์นะครับก็ทำให้บริหารการเงินที่สู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับและก็ใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็จะเป็นพลังในการที่จะเสริมดวงในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายหรือมีรายได้รายรับเราเข้ามาด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับก็เป็นพลังของการดึงดูดเงินส่งเสริมดวงในทิศทางที่ดีนะครับ บางท่านก็จะมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับบางทีถูกตาต้องใจของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับที่ทำให้มาลุ่มหลงเสน่ห์ก็มีเงินเข้ามาดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูแบบลับๆนะครับก็เป็นโอกาสทางการเงินที่เข้ามาบางท่านก็ไม่รู้นะครับเส้นทางทางการเงินนั้นมาจากไหนนะครับแต่ก็รู้ว่ามีเงินเข้ามาทางบัญชีนะครับก็ทำให้รับ การเงินนั้นด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่จะทำให้มีดูแลใช้จ่ายมีเงินตราบางท่านก็จากต่างประเทศนะครับเงินตราเข้ามานะครับ ซึ่งบอกว่าบางท่านนะครับจากราศีพฤษภก่อนหน้านี้เป็นผู้ที่มีการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายอะไรก็ตามนะครับท่านจะ ไตร่ตรองมากยิ่งขึ้นแต่ที่ผ่านมาการใช้จ่ายเงินด้วยความเป็นเดอะฟูนะครับขาดการคิดไตร่ตรองนะครับในก็ท่านต่อไปนี้ท่านจะมีการใช้ระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินที่ใส่ใจมากยิ่งขึ้นเพื่อดูแลการเงินของท่านให้มีความมั่นคงนะครับตัดจบอะไรที่เป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือยจุกจิกอะไรต่างๆออกไป ใครที่เป็นสายเปย์นะครับก็กลับมาดูแลในเรื่องของความรักบางคนนะครับที่มีคู่รักคู่ครองบางทีก่อนหน้านี้อาจจะไปใช้ความสำราญเติมความ สำราญเบิกบานใจแล้วก็ทำให้ใช้จ่ายสิ้นเปลืองนะครับแต่ตอนนี้ก็จะกลับมาดูแลคนในครอบครัวด้วยความมั่นคงนะครับเป็นการเซฟเงินประหยัดเงินมากยิ่งขึ้นนะครับตัดจบรายจ่ายที่มันไม่เกิดผลประโยชน์อะไรก็ทำให้การเงินนั้นมีความมั่นคงปลอดภัยในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็เรียกมาจัดระบบระเบียบการใช้จ่ายเงิน ที่ให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นแต่รายได้รายรับก็จะเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับที่เกิดจากความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประจำหรือในเรื่องของงานฟรีแลนซ์งานอิสระต่างๆนะครับที่มี รายได้รายรับเข้ามา สู่ความมั่นคงเงินตราต่างประเทศบางท่านก็มีหลั่งไหลเข้ามานะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับความรักความสัมพันธ์ ของ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภในครึ่งเดือนหลังของมกราคมนี้นะครับโดยคร่าวๆเช่นกันเปิดไพ่หลักๆ5ใบนะครับ แล้วก็ผนวกกับไพ่ใต้สำรับ9เหรียญนะครับ แล้วก็ ราชาถือไม้เท้านะครับ แล้วก็ The Chariot แล้วก็ The Devil นะครับ แล้วก็ The Moon นะครับ ไพ่จำนวน5ใบที่เปิดออกมานะครับก็น่าจะบ่งบอกในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนั้นน่าจะอยู่กับการรักตัวเองมากกว่านะครับเป็นบ่งบอกถึง การใส่ใจกับการดูแลการบริหารการจัดการในเรื่องการงานธุรกิจนะครับหรือบางคนนั้นก็อยู่แบบโสดๆก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะอยู่ลำพังคนเดียวก็ตามนะครับก็มีความสุขกินอิ่มนอนหลับสุขสบายนะครับบางท่านนั้นก็อาจจะมีสถานการณ์ของความวิตกกังวลในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับที่เห็นในโลกปัจจุบันนี้บางคู่ที่มองให้เห็นนะครับบางทีก็มีความคลั่งไคล้กัน ในเรื่องของการที่จะ หวงแหนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับก็เลย รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มีแล้วมันดีหรือไม่ดีนะครับทำให้เกิดความสุขหรือความทุกข์บางคนก็ห่วง ในความรักความสัมพันธ์ด้วยความหึงหวงอย่างรุนแรงอะไรบ้างนะครับที่ออกมาทางสังคมนะครับที่ทำให้เห็นบ่อยๆก็ทำให้มีความหวาดระแวงหวาดกลัวในสถานการณ์ของความรักก็ได้สำหรับบางคนก็เลยอยากจะอยู่แบบโสดๆดีกว่าก็เป็นมีเช่นกันนะครับที่ไม่อยากจะมีความรักนะครับก็อยากจะใช้เวลากับการสร้างตนสร้างอนาคตทุ่มเทกับการเปลี่ยนพยายามในการแก้ไขปัญหาเรื่องการงานอะไรต่างๆนะครับก็เลย ไม่ใส่ใจในเรื่องของที่จะมีความรักความสัมพันธ์นะครับด้วยความระแวงหวาดกังวลนั่นเองนะครับแต่บางคนก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักเข้ามานะครับภายในสำรับ2ถ้วยนะครับมีโอกาสที่จะพบรักเข้ามาในช่วงนี้นะครับแล้วก็สบตากันแล้วรู้สึกดีๆนะครับที่จะมีการดูแลเอาใจใส่ให้เดินหน้าเติบโตต่อไปในความรักความสัมพันธ์ที่จะไปสู่ความมั่นคงนะครับที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับของคนโสดที่ความรักความสัมพันธ์จะมีเข้ามานะครับแล้วก็เป็นรักที่ดีๆด้วยบางคนก็อาจจะพบกับคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะครับที่อาจจะเป็นสายเปย์สักนิดหนึ่งนะครับมีความมั่นคงต่างๆหน้าการงานการเงินนะครับที่มีความใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะใส่ใจดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงแล้วก็พัฒนาเติบโตต่อไปได้ในทิศทางที่ดีที่จะประสบความสำเร็จนะครับที่จะเกิดขึ้นถ้าใครพบรักขึ้นในช่วงนี้นะครับชาวราศีพฤษภนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์นั้น แม้จะมีหน้าที่การงานอยู่มากมายก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับใครที่เคยดูแลกันอย่างมีคุณค่าอย่างไรนะครับก็ดูแลกันไปอย่างนั้นนะครับให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องด้วยความใส่ใจมองหน้าเข้าหากันด้วยความสุขอบอุ่นนะครับแม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาทำให้วิตกกังวลในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับแต่ทุ่มเทดูแลด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับพลังแห่งความรักที่ใส่ใจอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆที่วิตกกังวลนั้นนะครับได้รับการดูแลนะครับจับไม้จับมือมองหน้าคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้แม้จะมีปัญหาเข้ามาก็ตามก็ได้รับการแก้ไขคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีและก็มีความมั่นคงเดินหน้าต่อเนื่องนะครับในความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการดูแลด้วยความใส่ใจด้วยความสุขอบอุ่นและก็มีความมั่นคงนะครับบางคู่ก็มีทั้งความหวานความ โรแมนติกความคลั่งไคล้เข้ามากันที่ทุ่มเทดูแลนะครับเพื่อให้ออกจากสภาวะของความคลายกังวลต่างๆนะครับบางคนก็แม้จะไม่มีความหวานความคลั่งไคล้อะไรแต่ก็ดูแลด้วยความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยความใส่ใจนะครับเป็นรักที่ รู้ความนะครับก็ทำให้มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณคร่าวๆในครึ่งเดือนหลัง ของมกราคมนี้นะครับวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภนะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ